สวัสดีครับโค้ชอ้วนมาให้ข้อมูลอีกแล้ววันนี้ข้อมูลดีมากๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับท้องผูกนะครับที่ใครๆหลายๆคนประสบปัญหาอยู่หรือบางครั้งก็เกิดบางครั้งก็ไม่เกิดซึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุใดกันแน่นะครับวันนี้นะครับเรามีสาเหตุหลักๆที่ทำให้เราเกิดอาการท้องผูกก็คือนะครับ1เป็นการนอนดึกนะครับ2ดื่มน้ำน้อยนะครับดื่มน้ำน้อยเนี่ยมีผลต่อการขับถ่ายมากๆเลยเพราะว่า เขาเรียกการขับเคลื่อนของเสียเนี่ยต้องใช้น้ำในการดำเนินการถ้าเรากินน้ำที่น้อยเกินไปนะครับลำไส้ของเราเนี่ยมันไม่สามารถลำเลียงกากใยออกมาได้มันเป็นสาเหตุทำให้เราท้องผูกนั่นเองนะครับแต่นี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราทานน้ำน้อยหรือว่าทานน้ำมากให้ตั้งไว้เลยนะครับคนเรานะครับหนัก20กิโลต้องทานน้ำให้ได้1ลิตรถ้าคุณหนัก60กิโลคุณต้องทานน้ำให้ได้3ลิตรนั่นถือเป็นการดื่มน้ำที่เพียงพอนะครับแล้วก็ผลไม้นะครับที่มีฤทธิ์ร้อนเช่นพวกทุเรียนพวกนี้ก็มีสาเหตุทำให้เราท้องผูกได้เหมือนกันนะครับการดื่มน้ำเย็นที่มากเกินไปก็มีสาเหตุทำให้เราท้องผูกได้เหมือนกันนะครับภาวะเครียดดื่มแอลกอฮอล์นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับอาหารพวกปิ้งๆย่างๆอันนี้ก็เป็นสาเหตุของการที่ทำให้เราท้องผูกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การทานเผ็ดจนเกินไป ยาปฏิชีวนะก็เกี่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือสาเหตุที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ เราจะมาแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับก็คือถ้าเรานอนดึกเราก็จะไม่ดึกไงถ้าเรากินน้ำน้อยนะครับเราก็กินน้ำให้มากขึ้นนะครับหรือกินอาหารที่มีกากใยสูงๆนะครับประเภทพวกใยอาหารสูงก็เป็นผักประเภทพวกบรอกโคลีนะครับแล้วก็เป็นพวกอาหารที่เป็นใยๆอ่ะพวกผักกระเฉดนะครับที่กินแล้วก็เป็นกากใยพวกนี้จะไปช่วยระบบขับถ่ายเราได้ดีมากๆเลยนะครับและนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เราท้องผูกนะครับวิธีแก้ก็คือเราทำตรงข้ามครับกับที่โค้ชอ้วนบอกมานะครับดื่มน้ำน้อยเราก็เกิดดื่มน้ำให้มากนะครับทานเผ็ดเราก็ทานเผ็ดให้น้อยลงนะครับยาปฏิชีวนะถ้าเลือกหลีกเลี่ยงได้เราก็ไม่ทานใช่ไหมครับแล้วก็แม้กระทั่งการนอนดึกเราก็ไม่ต้องนอนดึกก็เท่านั้นเองเป็นการหลีกเลี่ยงนะครับก็คือทำให้ตรงกันข้ามกับที่โค้ชอ้วนบอกแล้วคุณจะลดภาวะ ท้องผูกไปได้แน่นอนครับอันนี้การันตีได้ครับผม